สวัสดีครับ พบกับรายการ ไอ ที News รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสาร ไอ ที รอบตัวทุกวันอาทิตย์ กับผมมีนดิศรเสนามนตรีผ่านทางช่อง OverclockZone ที วี ที่นี่ที่เดียวครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ กับ Samsung Galaxy เอส เจ็ด Edge ที่มีผู้ใช้งานจำนวนหนึ่งนะครับ พบว่ามีเส้นสีชมพูแปลกๆ ปรากฏอยู่บนหน้าจอ โดยผู้ใช้งานจำนวนหนึ่งนั้นก็บอกว่ามีการพบแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงเปิดตัวแล้วครับ ปัญหาจอมีเส้นสีชมพูบน Samsung Galaxy เอส เจ็ด Edge ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในระยะหลังนะครับสำหรับสาเหตุที่ทำให้หน้าจอมีเส้นสีชมพูนั้นยังไม่แน่ชัด แต่จากข้อมูลที่รวบรวมมาตอนนี้ก็เหมือนจะเกิดขึ้นแบบสุ่ม อาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดจากการกระแทกตกน้ำหรือว่าใช้ผิดวิธี ซึ่งทาง Samsung ก็ช่วยอะไรได้ไม่มากนักนะครับ นอกจากแนะนำให้ไปซ่อมกับศูนย์ของ Samsung ส่วนการซ่อมนั้นจะนับว่าอยู่ในประกันหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางช่างจะตรวจสอบสาเหตุ ว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเครื่องหรือผู้ใช้งานครับ ปัญหาพบเส้นสีชมพูบนหน้าจอของ Samsung Galaxy เอส เจ็ด Edge นี้อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้งานของแต่ละบุคคลก็จริงนะครับ แต่ว่าทำไมทุกเครื่องเส้นสีชมพูถึงได้ขึ้นในจุดเดียวกันตลอด อันนี้ก็น่าสงสัยครับ Intel ได้เลื่อนเปิดตัว Skylake X และ Kaby Lake ออกไปนะครับ จากเดิมที่จะเปิดตัวในช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายนในช่วงงาน Computex และเลื่อนไปเป็นในช่วงของสิงหาและก็กันยายนแทนครับ สำหรับผู้ที่สงสัยว่าทำไมปีนี้เปิดทีเดียว สอง รุ่น ก็เพราะว่า Skylake X นั้นจะเป็นรุ่นหน่วยประมวลผลที่ หก คอ แปด คอ และ สิบ คอ ในขณะที่ Kaby Lake X แต่ยังคงใช้เพียง สี่ คอเท่านั้นนะครับ โดย Skylake X จะเป็น Extreme Edition ที่มีอัตราการบริโภคพลังงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ ที ดี พี ส่วน Kaby Lake X นั้นจะใช้เพียง หนึ่งร้อยสิบสอง วัตต์เท่านั้น เมื่อคิดว่าน่าจะเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมก็คงเดาได้ว่าน่าจะเป็นงาน Gamescom ที่เยอรมนีครับ ชิปประมวลผลเหล่านี้จะใช้ซ็อกเก็ตใหม่ สองศูนย์หกหก และชิปเซ็ต เอ็กซ์ สองเก้าเก้า นะครับ ซึ่งแปลว่าใครที่จะใช้ชิปประมวลผลเหล่านี้ก็ต้องซื้อเมนบอร์ดใหม่ไปโดยปริยายครับ หลังจากที่ ASUS ได้เปิดตัว Zenfone สาม รุ่นต่างๆไปไม่นานนักนะครับ ล่าสุดก็มีข่าวมาว่า ASUS จะเตรียมเปิดตัว Zenfone สี่ แล้วในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ แม้จะฟังดูเร็วไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากเพิ่งเปิดตัว Zenfone สาม Zoom และ Zenfone เอ อาร์ ในงาน ซี อี เอส เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองแถมจะวางจำหน่ายในเดือนหน้านี้ด้วยนะครับ แต่ว่า ซี อี โอ ของ ASUS ก็ได้บอกว่าบริษัทมีแผนจะเพิ่มยอดขายปีนี้ให้ได้เป็น สอง เท่า และเพิ่มจำนวนรุ่น Zenfone ที่วางจำหน่ายเพื่อตอบรับความต้องการของผู้ใช้งาน โดยแหล่งข่าวก็เผยว่า Zenfone สี่ จะมีหน้าจอขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ยักษ์ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ซึ่งยังไม่แน่นักว่าข้อมูลที่หลุดมานี้คือ Zenfone สาม Max หรือว่า Zenfone สี่ กันแน่ครับ สำหรับ Zenfone จากทาง ASUS ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เรารู้จักกันดีนะครับในเรื่องของความคุ้มค่าต่อเงินที่จ่ายไปเมื่อเทียบกับสเปค แล้วก็ความสวยงามของเครื่องที่ได้มานะครับยังไง Zenfone สี่ ออกมาก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะมีสเปคที่ฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาจาก Zenfone สาม มากน้อยแค่ไหนครับ มาต่อกันที่เรื่องของ Smart Watch กันบ้างนะครับ แบรนด์นาฬิกาดังอย่าง Tag Heuer ก็เตรียมออกนาฬิกา Android Wear สองจุดศูนย์ ออกมานะครับ หลังจากที่เมื่อ สอง ปีที่แล้วได้มีการออกรุ่นแรกมาครับ Tag Heuer แบรนด์นาฬิกาดังเคยวางจำหน่ายนาฬิกา Android Wear มาแล้วเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ ด้วยราคาสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาท และใช้ชื่อว่า Tag Heuer Connected แม้ว่าจะเป็นนาฬิกาอัจฉริยะที่มีราคาแพงแต่ก็ขายได้ดีเลยทีเดียว โดย ซี อี โอ ของ Tag เผยว่าขายได้ราวๆ ห้าหมื่นหกพัน เรือน มากกว่าที่คาดเอาไว้ถึง สาม เท่านะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะออกรุ่นใหม่ที่เป็น Android Wear สองจุดศูนย์ และตั้งเป้าขายให้ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น เรือน ตัวนาฬิกา Tag Heuer รุ่นที่ สอง ที่เป็น Android Wear นี้ จะยังคงใช้ชิปประมวลผลจาก Intel เช่นเดิมนะครับ และคาดว่าจะมี เอ็น เอฟ ซี ในตัว รองรับ Android Pay และฮาร์ดแวร์ที่ครบครันกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือ จี พี เอส ในตัวครับ นาฬิกา Android Wear จาก Tag Heuer รุ่นแรกนั้นจะมีดีไซน์เดียวนะครับ ทำให้ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดมากเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นรุ่นใหม่นี้ก็จะมีการออกแบบดีไซน์ถึง สอง รุ่นด้วยกัน โดยเป็นรุ่นสำหรับผู้ชายและก็ผู้หญิงที่ใช้วัสดุแตกต่างกันครับ สำหรับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าโน้ตบุ๊กของตัวเองนั้นเบา แต่ว่าคงไม่เบาที่สุดแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ Fujitsu ได้เปิดตัวโน้ตบุ๊กสำหรับทำงานรุ่นใหม่ ที่มีจุดเด่นก็คือมันเบาที่สุดในโลกในตอนนี้ครับ Fujitsu ได้เปิดตัวโน้ตบุ๊กสำหรับทำงานรุ่นใหม่ โดยใช้ชื่อรุ่นว่า Fujitsu Lifebook ยู เก้า สาม เจ็ด พี โดยมีจุดเด่นตรงที่ว่ามันคือโน้ตบุ๊กที่เบาที่สุดในตอนนี้นะครับ โดยมีขนาดหน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้ว และน้ำหนักเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า กรัมเท่านั้น ตัวโน้ตบุ๊กมี สอง สีให้เลือกคือดำและแดง ตัวเครื่องหนาสุดเพียง สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ และใช้ชิปประมวลผลรุ่นล่าสุดอย่าง Kaby Lake ครับ น่าเสียดายที่โน้ตบุ๊ก Fujitsu ตัวนี้เป็นสำหรับสายทำงานในองค์กรเป็นหลักนะครับ ผู้ใช้งานทั่วไปอย่างเราๆอาจจะหาซื้อกันได้ยากนิดนึง และคาดว่าราคาน่าจะแพงเอาการเลยครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเมื่อปีที่แล้วกระแสของ วี อาร์ นั้นมาแรงมาก ในปีนี้เองก็มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากทางประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นตัวเสริมหัวหมวก วี อาร์ ที่ทำให้เรานั้นสามารถได้กลิ่นเวลาเล่น วี อาร์ ได้ครับ ระบบที่รองรับมีทั้ง Oculus Rift PlayStation วี อาร์ และ เอช ที ซี Vive ก็เรียกได้ว่าครบทุกระบบหลักของปัจจุบันนะครับ โดยอุปกรณ์ดังกล่าวมีขนาดประมาณแท่งช็อกโกแลตแท่งหนึ่ง ข้างในก็มีกล่องบรรจุกลิ่นปัจจุบันเวอร์ชันสำหรับวางจำหน่าย ใส่ได้ ห้า กลิ่นด้วยกันนะครับ มีตั้งแต่กลิ่นน้ำหอม กลิ่นดินปืน เหมาะกับเกมประเภท เอฟ พี เอส นอกจากนี้ก็ยังมีกลิ่นแชมพู เหมาะสำหรับเกมแนวแฟนตาซีเวลาสาวๆเดินผ่าน นอกจากนี้ในวงการก็มีสินค้าที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเฉพาะทางหน่อยก็คือเว็บส่องสาวเซ็กซี่อย่างแคมโซดา ที่เปิดตัวโอโรมาหมวก วี อาร์ ที่มีกลิ่นเหมาะสมจะให้ดูหนังผู้ใหญ่อีกด้วยครับ ระบบกลิ่นสำหรับ วี อาร์ หรือที่เรียกว่า วี เอ คิว เอส โอ วี อาร์ นี้ก็น่าจะวางขายได้ในปีนี้นะครับ และในอนาคตน่าจะมีการเพิ่มกลิ่นให้มากขึ้นอีก รวมถึงความแรงความเบาของกลิ่นที่ออกมาได้ด้วยนะครับ เผื่อว่าเวลาเราเล่นเกม เอฟ พี เอส นั้น เราจะสามารถแยกได้ว่าระยะห่างวัตถุกับเรานั้น อยู่ไกลได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ จากความแรงของกลิ่นนั่นเองครับ สำหรับแฟนๆของ OverclockZone อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ OverclockZone มีแคมเปญพิเศษ อย่าง OverclockZone Popular Brand Award สองพันสิบหก ที่ให้คุณผู้ชมนั้นได้ร่วมโหวตแบรนด์สินค้า ไอ ที ที่คุณผู้ชมชื่นชอบทั้ง สิบหก ประเภท อาทิ เมนบอร์ด ซี พี ยู วี จี เอ Monitor หรือ Gaming Gear และอื่นๆอีกมากมายนะครับ เพื่อเฟ้นหาแบรนด์ขวัญใจมหาชนของชาวไทยในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา สมาชิกทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ยังได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษจาก OverclockZone รวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทอีกด้วย ใครที่อยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปร่วมโหวตกันได้ในลิงก์ของเว็บบอร์ดที่อยู่ใน description วิดีโอนี้เลยครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาของ ไอ ที News แล้วนะครับ ก็มาติดตาม ไอ ที News ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวดูบทความหรือว่าดู ไอ ที News ย้อนหลัง ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์คล็อกโซน ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ได้ในเทปหน้า OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ